ผมธนชัยจรณะ เป็นหัวหน้าทีม คือใน ชุมชนตำบลวอแก้วเนี่ยมันมีที่ ตั้งอยู่ที่บริเวณภูเขา มีหัวไร่ปลายนา มีการทำนา มีที่ว่าเก็บใช้จ่าย เยอะ มีทั้งถ่านมีทั้งข้าวโพดมีทั้งมะพร้าวมีทั้งฟืน พอดีว่า ชุมชนในวอแก้วเนี่ยยังติดอยู่กับเตาแบบเก่า นะเตาแบบเก่าอยู่ที่ว่า เป็นเตาทั่วไปธรรมดาแล้วก็มีจานก็ใส่ถ่าน ใส่ฟืนเข้าไป แต่ว่ามันมีปัญหาที่ว่า <coughs> มันมีเกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ครับ แล้วก็เปลืองสิ้นเปลืองด้วย ผม ลูกทีมในทีมเนี่ยมันมีความคิดที่จะพัฒนา คือเราทำเตามหาเศรษฐีอยู่แล้วทางกลุ่มนะครับทำมาได้ 4-5 ปีแล้ว แต่ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องใช้ถ่าน เขาอยากจะได้ฟืนตรงๆแล้วก็มีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ด้วยพวกนี้เพื่อสุขภาพ นะเพื่อสุขภาพของเขาเพราะว่าการที่ว่าใช้เตาทั่วไปมันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็มี ซัลเฟอร์อะไรออกมาด้วยนะไม่สมบูรณ์นะเตาอันนี้สามารถที่ว่า ทำการเผาซ้ำ ในขณะที่การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าเวลาใส่ถ่านเข้าไปถ้าถ่านที่ว่าเผาไม่ดี อาจจะมีการเผาซ้ำสามารถมันจะออกมาเป็นแก๊สได้ แต่ถ้าใส่ฟืนใส่ถ่านเข้าไปนี่มันจะ มีแก๊สเลยเพราะว่าเกิดการเผาซ้ำขึ้นมาทันทีเลย ไปดูได้ ก็เลยมีความคิดจะพัฒนาตรงนี้มา ก็ตอบโจทย์ให้กับชุมชนได้เพราะว่า หนึ่งสุขภาพดี สองมีการเผาไหม้ มีความประหยัด ถ่านประหยัดฟืน แล้วก็ อย่างยิ่งนี่ก็คือเรื่องสุขภาพ ที่ว่า ในชุมชนวอแก้วเนี่ยเป็นโรคทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีการเผาป่า เพราะว่ามันเป็นแอ่งเนี่ยนะครับมันไม่ปลอดโปร่ง แล้วก็บวกกับเตาทั่วไปอีกโดนเข้าไปรอบสองอีกฉะนั้น ผมจึงมีความคิดจะพัฒนาขึ้นมาให้มีการเผาซ้ำ
ปุ๋ยปุ๋ย
แล้วก็ ราคาเบาๆแบบว่าชุมชนจับต้องได้
เนี่ยปุ๋ยจับไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปเช็คแบตอันนี้ก่อนแบตมันจะหมด
และมีรูปลักษณ์เหมือนเดิมเก่าที่เขาคุ้นเคย แล้วก็มันมี3อย่างอยู่ในตัวเดียวกันหนึ่งก็คือถ่าน สองก็คือฟืนสามก็คือระบบชีวมวลในการเผาซ้ำ อยู่ในสามตัวในตัวเดียวกัน
เป็นแจ็คเก็ตนะ
น้องปุ๋ยมาถ่ายนี่ให้พี่หน่อย
น่าจะมีตอนที่ยังไม่เสร็จด้วยเตาให้ดู
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ยครับ
อ๋อเป็นโมเดลเป็นโมเดลใช่ไหม
ว่า ถ้าสมมติ
ใช่ใช่คือเหมือนยัง
ใช่ให้รู้ว่าตรงเนี้ยผ่าออกมาข้าง
ไม่ได้บอกก่อน
ใช่
ในมันจะมีช่อง
มีที่บ้านเยอะแยะเพราะว่าเตรียมไว้ยังไม่ได้จัดบรรจุ
อืม
พอดีเขาบอกโทรถามว่าเอามาสักอันสองอัน
ก็คือมันสองชั้นถูกไหม
สองชั้นครับ
สองชั้นแล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องอยู่ให้อากาศมัน
แล้ว จะอยู่ตรงนั้นเลย ครับ
ไอ้
ใช่
วนกลับมาใหม่
แจ๊เกียตรงเนี้ยค่ะอาจารย์เหมือนเขามาสวมลงแล้วแบบเขามีเหล็กไม่มีลวดกันเอาไว้เพื่อให้มันมีช่อง
แล้วก็ขั้นไว้ ช่องอากาศ
ให้อากาศมันเข้ามาดันออกมารูตรงข้างๆที่เขาเจาะ
ใช่ไหม
คือตัวเหล็กนั้นหมายความว่ารัด
อันนี้เป็นปูนเลยใช่ไหมครับ
เออเป็นปูนนะเนี่ย
ความแข็งแรง
เป็นปูนเลยเนาะ
ความแข็งแรง
เฮ้ยอย่างนี้มันก็ต้องไม่ร้อนดิ
ส่วนช่องอากาศมันมีอยู่แล้ว
ร้อนบอก
ไม่ช่องอากาศคือตอนในตอนเผามันมีอยู่แล้วถูกไหม
อุ้ยร้อนร้อน
ครับเป็นเสื้อของมันมีอยู่แล้ว
ร้อน
ใช่
แล้วก็เอาเตาไอ้ดินเผาเนี่ยไปแขวนไว้
คือพูดง่ายๆ มันขึ้นมาสองชั้นแล้วก็เอาเตาไปแขวนไว้
เอาไปแขวนไว้
ห้อยไว้ข้างบนเฉยๆเหล็กคือรัดอยู่
รัดให้มันเวลามันโดนความร้อนมาบางทีอาจจะ
ให้มันแข็งแรง ใช่มันแข็งแรงไม่แคร็ก
มันจะอาจจะนี่ได้เพราะว่าตอนแรกๆน่ะ
ขยาย
ที่เราทดลองกันไม่รัดเลย ได้สักเดือนหนึ่งมันก็มีการแตก พอรัดเข้าไปนิดหน่อยโอเคใช้ได้เป็นปี
มีฐานไม้ไผ่ด้วยอ่ะ
ไม่
ใส่
เอาได้ต้องใส่
ใส่ พวกเปลือกไม้
ใส่ซิลิโคน
ยังไม่ต้องพัดครับเดี๋ยวผมดูว่ามันจะ
อันนี้รอ
ไม่ต้องพัดครับ
ยังไม่ต้องพัดอยากรู้ว่าถ้าไม่พัดอะมันจะ อย่าเพิ่งพัดค่ะ
ใส่
ทะเลาะกันกรรมการต้องซ้อมใหม่ ทะเลาะกัน โอ้โหเหมาะมากเลยพี่เล็ก
เร็ว
ขายตัวอะไรตอนนี้
ตัวนี้ทดลองอยู่ที่
เออเนี่ยมีเปลว
ตัวอยู่ที่ประมาณ
เฮ้ยนี่ออกเว้ยออกจานออก
ไม่ออก ออกออก
ไหนไหนไหน
เนี่ยเห็นป่ะดูด้านนี้นี่
ไหนไหนไหนไม่เห็น
ถ้า
เห็นนะเนี่ยเป็นแก๊ส
ไม่มี มันจะเผาซ้ำขึ้นมาเลย
เนี่ยเปลวเห็นป่ะ
อ๋อมันพุ่งออกมาใช่ไหม
เออ
จากรูใช่ไหม
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เออในกลิ่นในนี่ออกมาเลยกลิ่นคาร์บอน
ออก
ไม่จะตายเหรอตาย
กลิ่น CO2
อือหือทุย
เอ้าจริง
เอามาเผาทิ้งหมดเลยอ่ะไอ้เปลือกแมคคาเดเมีย นะไม่เวลาเกิดใช้เยอะเหรอ เนี่ยเยอะเหรอ
อย่าพัด
กูจะลองเติมอากาศ
อ๋อ
แก๊ส
ไม่มีหรอกพื้นที่มัน ไม่มีหรอก แต่มาทดลองดู
คือว่ามัน
เป็นคาร์บอน
สัดส่วนไปคือสัดส่วน
นี่คือมะยม
ตรงนี้กับความยาวเนี่ย
มัน
มัน
แค่สั้นไป
สั้นไป มันก็เลย
ถ้ามันยาวกว่านี้
ใช่ถ้ามันยาวนี้มันจะเป็นเปลวสีฟ้าเลย แต่ก็ถือว่าโอเคอะ
เพราะเนี้ยพี่ว่ามันอาจจะ แก๊สอะมันเล็ดรอดอะ
ต้นทุนอยู่ที่350
ต้นทุนอยู่ที่350
ขายเท่าไหร่
ต้นทุนนะฮะ
ต้นทุน
ถ้าขายต้องขาย400ดิ
ประมาณ
โอ้ยไม่ใส่กี่ร้อยไม่ได้หรอ
400 500
เราจะที200
เพราะว่า ค่าแรงนี่มันตัวหนึ่งมันใช้เวลามากเพราะว่า
350เนี่ยรวมค่าแรงอย่าง ค่าแรงปั้นค่าแรงทำอ่ะ
วันหนึ่งปั้นได้กี่เตา ทำอย่างเงี้ยเสร็จเลยเนี่ยได้กี่เตาต่อคน
ต่อคนนี่มันคิดไม่ได้
เอางี้ไม่ ตอนนี้ผลิตวันหนึ่งกี่เตา
ผลิตหมายความว่าช่วงที่ปั้นมันก็วันนี้ปั้นทั้งวันแล้วก็เอาไปตากไปเผา
รอบหนึ่งปั้นกี่ตัว
รอบหนึ่งปั้นประมาณ40 ตัว
40 ตัวกี่วัน
ปั้นหนึ่งวัน
ฮะ
ปั้นหนึ่งวัน
ทั้งหมดจนเสร็จเลยหนึ่งวันเริ่มปั้นจนเสร็จเลย
ไม่บวก
จนเสร็จทุกอย่างเลย
อ๋อเสร็จทุกอย่างนี่
ทั้งกระบวนการ
ทุกอย่างนี่เราจะไปเผา แล้วประมาณ ตัวนึง
ไม่40 ตัว 40 ตัวรถทำรอบละ40 ตัวใช่ไหมจากเริ่มเข้าปั้นจนทุกอย่างเสร็จเนี่ย40 ตัวกี่วัน
ประมาณเดือน
30 วันกี่คน
ประมาณ
คนกี่คน 3 คนคนทำงานกี่ชั่วโมง
คนหนึ่งทำงานประมาณ6 ชั่วโมง
หนึ่งวันอ่ะอย่างนั้นเหรอ
ชั่วโมง ไม่ค่อยเต็ม
ไม่เต็ม
ถ้าเต็มก็8
ชั่วโมง
ตอนนี้ที่กลุ่มเนี่ยมีกลุ่มที่ปั้น
มากเราก็จะ ปั้นมีอยู่3 คน จริงๆก็2 คน
โอเค
หาคนมาช่วยคนหนึ่งก็คือมาบ้างไม่มาบ้าง
ทำไมใช้
อุ้ย เจ็ด
เสียง
เป็นเจ็ดระบบเจ็ด
เร่งเนี่ย
ทำไม ถึงเลือกใช้ฉนวน
โนว์ฮาวคอมแพคของ
อ๋อ
มันขายคนละ10 ล้าน
พอดีเป็นขี้เถ้าแก่ แต่ข้างบนเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่3ที่
ก็เหมือนกับ
ผมจะขาย
มหาเศรษฐีทั่วไป
ของอินเตอร์ขินแล้วก็ที่ทำของโอโสพน
บล็อกเดียวกับมหาเศรษฐี
ที่
เดียวกันเลย
61รูเป็นกลวยนะจองไว้แล้วก็
รูเปเปอร์
เมืองขาย แต่อินเตอร์ขินนี่แต่ก็
เหมือนกัน
แต่ตามมหาเศรษฐีไม่มีเจาะรูด้านข้าง
ไม่มี
จะให้ทำ
ร้อนจัด ร้อน
ที่บอกนั้นที่เขาปรับปรุงก็คือเขาเจาะรูเพิ่ม
เจาะรูเพิ่มแล้วทำให้มันเป็นระบบเผาซ้ำ
มันจะต้องคว่ำอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่อย่างนี้
ข้างบนเล็ก
ก็อย่างนั้นแหละข้างบนเล็ก
ข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่ใช่ไหมครับ
แล้วข้างล่างใหญ่ ถ้าเอาข้างบนใหญ่ไอ้ขี้เถ้าจะ มันไม่
รู้ไม่ดูดมันไม่ดูด
มันจะปิด
คนใหญ่
การทำเทคนิคเพิ่มเติมครับ
มันไหม้เร็วมาก เนอะหมดเร็วมากเพราะว่าอากาศ
มีการช่วย
ที่บอกว่าต้นทุนอ่ะอันนึงเท่าไหร่นะ
ตกลงมันเป็นไก่หรือเป็นฟืน
50
ข้างแรงเลย
อ๋อเป็นแก่
ที่ทำเป็นลักษณะปากยื่นนี่ก็คืออยากให้ใช้ฟืนได้ด้วย
ใช้ฟืนได้ด้วย
เตาดินหนา
แล้วก็เป็นรูปทรงที่ชาวบ้านคุ้นเคยมาตั้งแต่โบราณ
เคยมีทำรุ่นที่แบบว่ามี ลิ้นปิดไหม ลิ้นปิดคือมีอันหนึ่งตัดเข้าไปตรงนี้
เคยทำเหมือนกันแต่เขาไม่นิยม
ไม่นิยม
เพราะว่า
หาย
หายมั่งแตกมั่งอะไรมั่งดีกว่า เคยแข่งกับเตามหาเศรษฐีไหม
เคย
ต้มน้ำแข่งกันไหมเคยต้มน้ำแข่งกับเตามหาเศรษฐี
อ๋อ ต้มเคยเหมือนกัน
ในปริมาณเชื้อเพลิงที่เท่ากัน อันไหนน้ำอันไหนเดือดกว่า
อันไหนเดือดเร็วกว่า
อันนี้ก็เป็น
เป็นถ่าน
เพราะว่าเปรียบเทียบเป็นถ่านอย่างเดียวเพราะว่าเตามหาเศรษฐีใช้ถ่านอย่างเดียว
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้เดือดเร็วกว่า แต่ตัวนี้หมดเร็ว
ไม่ได้
หมดเร็วกว่า
เพราะว่า มีอากาศเข้าไปช่วย
ก็เวลาที่ใส่ที่ต้องยก
ช่วยในการเผาไหม้ที่สมบูรณ์
ถ้าเป็น
เยอะกว่านิดหน่อย ค่าแรง แล้วค่าแรง มันจะเป็น ช่าง นิดๆที่เรา ต้องมีเชื่อมได้ด้วย
กับห้องตัวนี้ก็สูงกว่าเนาะ สูงกว่า เตา
นี่เป็นส่งเสริมชุมชนไหมครับ
การส่งเสริมก็
ก็จะที่อยู่ไหน
ทั้งตำบลเลย เพราะว่า ตำบลวอแก้วหมู่ 1ถึงหมู่ 7มันมี7หมู่บ้าน ไม่อยากจะให้กระจุกอยู่หมู่บ้านเดียว
ประมาณ
วอแก้ว
ตำบลวอแก้ว7
หมู่1 ถึง 7ครัวเรือน
ทั้งหมดที่จะสนับสนุน
หมู่บ้านทั้งหมดกี่ครัวเรือน
4,000 กว่า อ๋อไม่ใช่เอาทั้งหมด 4,000 กว่า
4,000 ครัวเรือนเลยเหรอใช่
1,500 ครัวเรือน 4,000 กว่าคน
ถึงแหม
4,000 คนโทษเลยครับ 1,500 คน 1,500 ครัวเรือน
แล้วเราจะส่งเสริมกี่ครัวเรือน
ส่งเสริม 100
100 ทั้ง 7 หมู่
ทั้ง 7 หมู่
ยังไงฮะ
โดยให้ กลุ่มอสม
อุ้ย มีไข่ด้วย
อสม
ข้าวเหนียวก็มี
ที่เราทำงานร่วมกัน เก็บข้อมูล
บังกล้องซะงั้น
สำรวจหมู่บ้านแล้วก็สำรวจ
มาไว้อยู่ตรงหน้ากล้องด้วยเดี๋ยวตรวจด่า
สุขภาพอนามัย
เก้าอี้ก็นั่งดีกว่า
ชุมชนด้วยเราให้อสม
นั่งนี่เดี๋ยวลุกก็นั่งมืด ครับ
เป็นนำร่องนะครับ ส่วนหนึ่ง
ให้อสมเป็นกลุ่มนำร่อง
กลุ่มนำร่องแล้วก็อสพน กลุ่มนำร่องแล้วก็รสทปเป็นกลุ่มพิทักษ์ป่า3 กลุ่ม 3 กลุ่มที่จะร่วมกันภายใน100 ไร่นี้ แบ่งออกไปกัน
หมายถึงให้อสไปใช้หรือว่าให้อสไปขยายผล
เอาไปใช้และขยายผล เพราะว่าในอสพนเนี่ยมันมีประมาณ10 กว่าคน แต่จะให้เตาเขาไปประมาณ40 เตาสำหรับอสพน ให้จุดเป้าหมาย และให้เขามาร่วมปั้นกับเราด้วยร่วมมีส่วนร่วมในการบรรจุ
ก็สอนเขาทำ
แล้วก็สอนวิธีให้เขาด้วยว่าให้เขามีความรู้แล้วเขามีเกิดจิตสำนึกในการประหยัดพลังงานว่าการทำเตาเนี่ยมันยากยังไงมันต้องใส่อะไรไปบ้างให้เขารู้เทคโนโลยีใหม่ๆในการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อสมกี่เตา
อสม30 เตา
เล่นเล่นเล่น
แล้วก็
รสทปกลุ่มพิทักษ์ป่า
รส ทป
30 เตา
อสทป
รส รัษฎรพิทักษ์ป่า
อ๋อ
รัษฎรอาสา
อาสา
ตอนนี้เขา
อสทปเท่าไหร่
รสทป
กี่เตา
30
ก็ประมาณ100 เตา
แล้วก็
100 เตานี่ยังไงไปถึง 100 เตาเนี่ยใจเขาลองปั้นเองด้วยหรือไงฮะหรือว่าปั้น
พิทักษ์ป่า ถ้าเมื่อกี้คือพิทักษ์
ส่วนหนึ่งประมาณ10
ของเขา
ป่า
กว่าคนเนี่ยคนที่สนใจเรื่องหัวเทคนิคในการช่างได้เอามาร่วมปั้นด้วย
ทั้งหมดนี่กี่คนอสเนี่ย
อส อาสาราษฎรพิทักษ์ป่า
อสทั้งหมด ของเขามี100 กว่าคนแต่เราดึงมาแค่ประมาณ30
เออรสทป
คนนำร่อง
เอา 30 คน
แล้วก็เอามาจริงๆแค่ 10 กว่าคน
ทอทหารนี่พิทักษ์อะ
แล้วก็10 คนนี่เอามาฝึกปั้น
เอามาช่วย มาปั้นมาสอน
ราษฎร
เป็นวิทยากร
คือสร้างเป็นวิทยากรนั่นแหละ
ครับสร้างเป็นวิทยากร
ไม่ดีไซน์ คือ10 คนเป็นวิทยากร อันนี้จะฝึกเขากี่วันครับ
ฝึก10ขั้นตอนก็คือประมาณ
เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
10ขั้นตอนนะครับ
iPad พัง
10ขั้นตอนก็คือ10วันแต่อยู่ในห้วงระยะ1เดือน
คือ 10 วัน
อืม
ซูมเอาก็ได้มั้ง
ก็อาจจะลองปั้นเราก็ไปเยี่ยมไปอะไรไม่ได้มารวมกันปั้นใช่ไหม
ปั้นที่เดียวครับ
ที่เดียวกัน10 วัน
ที่เดียวกันเอามาปั้นวันนี้ปั้นนะสอนปั้นแล้วก็ อีก3วันเอาผึ่งไว้ก่อน
อ่ะครับ
ผึ่งแดดนะวันที่1ปั้นพออีก3วันมาแต่งพลิกขึ้นมาแต่งมาสอนการแต่ง
พี่พงษ์มันไม่เห็นเปลวด้านข้าง
แล้วคราวนี้พอเขาเสร็จ10 วันเสร็จแล้วเขาปั้นได้
เดี๋ยวมือไหม้ขาอาจารย์อ่ะ
กะว่าที่เขาฝึกเนี่ยมันจะได้กี่เตา
ได้ไป1เตา
คนละเตา
คนละ1เตาเลยได้ความรู้และได้ไปนำร่อง1เตา
โอเคเพราะฉะนั้นได้คนละ1เตาแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือเนี่ยทางพี่ก็จะทำขึ้นมาเอาทำเพื่อไปแจกชาวบ้าน
ที่เราทำตอนที่ทำร่วมกันเนี่ยทำ100เตาเลยใช่ไหมครับมาทำที่ว่า10คนมาช่วยกันทำ ช่วยกันทำช่วยกันนี้
ก็คือ 10คนเนี่ยทำคนละ10เตาประมาณ
มันไม่ใช่ว่ามาร่วมกันเลยทั้งหมดเลยร่วมมือกัน
อ่า มันร่วมกันทุกอัน ทำ 100เตา
10 ขั้นตอนในการทำนี่10ขั้นตอน มันอยู่ในห้วงไม่ใช่มาทุกวัน3วันมาครั้งหนึ่ง4วันมาครั้งหนึ่ง แล้วมาบรรจุเสร็จแล้วก็ วันที่สำเร็จประสบผลสำเร็จก็ให้เขานำร่องและอีกส่วนหนึ่งให้เขาเอาไป ประชาสัมพันธ์แล้วก็เอาไปนำร่องเอาไปจุดประเด็นเป้าหมายว่าเขาจะให้ใครที่แล้วให้เขาเก็บข้อมูลมาด้วยให้เขารับผิดชอบไปด้วย
เป็นไปได้ไหมครับตัว ไอ้เตาที่เราไปส่งเสริมนอกจากครัวเรือน แต่อยากให้ส่งเสริมกับกลุ่มพวกผู้ประกอบการเช่นพวกทำก๋วยเตี๋ยวใน
มีอยู่แล้วกลุ่มเป้าหมายเรามีอย่างที่ในภายใน40เตาของอสพนเนี่ย
อ่า ครับ
ของอสพนที่40เตานี่จะมีกลุ่มพ่อค้าแม่ขาย
อ่า
ที่เคยมาซื้อเตามหาเศรษฐีของเรา
ครับ
แต่ว่า เขาก็อยากจะได้ที่ว่ามันดีกว่า พอดี เวลาลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วใส่ถ่านเข้าไปปุ๊บให้มันลุกขึ้นมาทันใจแบบ
เติม
LPG เลยนะฉะนั้นเตาตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีที่สุด นี่แหละ
แต่มันอาจจะต้องใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่ใหญ่หรอกเอาแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
อ้าวแล้วแต่หม้อก๋วยเตี๋ยวมัน
ถึงใหญ่เราก็ถ้ามีหม้อก๋วยเตี๋ยวเราอาจจะเอาอิฐมอนมาบังไว้ตรงนี้สักก้อนหนึ่งเวลาเติมถ่านแล้วก็บังไว้ ความร้อนไม่ได้ไปไหนเลย
แต่หม้อก๋วยเตี๋ยว
ผมเคยทดลองหม้อใหญ่ก็
โอเค ตกลง มาฝึก10 คนทุกคนก็เป้าปั้นเตาตัวเอง
ปั้นตัวเองไปด้วยแล้วก็
ใช่ไหม แล้วที่เหลือเราก็ทำเสริมเข้าไปปั้นรวมเป็น100 เตาแล้วไปแจกชาวบ้านยังไงครับ
แจกชาวบ้าน
ไปเลือกยังไงเลือกยังไงอ่ะอย่างที่กี้กรรมการว่าก็ขอให้มีผู้การด้วยชาวบ้านด้วยแล้วเราจะเปรียบเทียบวัดผลกันยังไง
อ๋อ เปรียบเทียบวัดผลก็คือ
จะวัดอะไรมั่ง
จะวัดในการคนที่สนใจ แล้วก็คนที่ใช้อยู่เป็นประจำใช้อยู่เตานี้เป็นประจำส่วนที่เขายังไม่เคยใช้เลยแล้วก็ใช้กับวิธีอยู่ก็ยังไม่เรายังไม่สนับสนุนใช้ที่เขาทำอยู่แล้วแต่เขาจะพัฒนาให้มันดีคนที่สนใจนี่น่าจะ
อ้าวยังไม่เปลี่ยน
เราจะประชุมก่อนเอาเข้าในที่ประชุมของประจำเดือนของผู้ใหญ่บ้านเรามีโครงการนี้มานะ ใครอยากจะเข้าร่วมบ้างถ้าเข้าร่วมแล้วก็ต้องชี้แจงว่าจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คือต้องมีการวางแผนพลังงานต้องมีเก็บข้อมูลคุณต้อง ลดค่าใช้จ่ายลงให้ได้ ทุกอย่าง
จดได้ยังคะ
stop กดตัวนี้ กดนี้เพื่อ stop
เตาเผา
ต้องรีบจดครับ
ตัวสิทธิบัตรอาจจะไม่ได้
สิทธิบัตรไม่ได้ อนุ
ต้องเป็นอนุ
จดอนุอย่างเดียวอนุจดแล้วถ้าเขาใช้ก็ใช้ได้เลย
ล็อกไว้เป็นของเรา
ไป
ได้เข้าร่วมโครงการหรือเปล่า
มาเชียงใหม่ก็ได้
เอาไปมาเชียงใหม่
ศูนย์บ่มเพาะ
ไม่โจ้ได้ไหม
ไม่โจ้เขาไม่มีศูนย์รับ ไอ้ที่เชียงใหม่ก็มีศูนย์ไอ้จัดการศูนย์ปัญญา
พี่โอเคยเมื่อกี้ได้
ให้ทาง
ใครรับผิดชอบ
ที่มอเชียงใหม่อ่ะไปที่ศูนย์บ่มเพาะเขาอ่ะ UBI ไปปรึกษาเขา
อ๋อหมาก ไม่ใช่หมากไหม
เขาเรียกอะไร
ไม่ยอม
ลูกค้าส่วนมากตอนนี้
เพราะว่าเนี่ยมันขยายผลขายได้ อะไรอ่ะเอาอะไรน้องดีกว่าเด็กๆหิว
ไม่ต้องเอามาหรอกค่ะเดี๋ยวหนูเดินไปกิน
เอาใส่หอยด้วย
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ไม่ใช่คนตัวแผนนี่เดี๋ยวเรารีบดูแล้วเราอยากให้เพิ่มเติมอะไรเรารีบแจ้งเพื่อที่จะได้เพิ่มเติมเข้ามาใช่ คืออยากให้ได้ข้อมูลสมบูรณ์แล้วก็อยากให้ได้คะแนนเยอะ
อ้าวกลุ่มไหนต่อ
กลุ่มนู้นครับ
บ่ายแวะไป
ข้าวหลังครับ
ของอย่างนี้มันไม่เข้าใครออกใครบางคนเห็นเยอะแล้วมันนี่นะ
อุ้ยขอชิมก่อนได้ป่ะ